สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ obby ที่แบบเหมือนของเด็กเนาะเป็นเหมือนลูกอมอ่ะเป็นเหมือน จะบอกว่าอะไรสายรุ้งอะไรประมาณเนี้ย ก็รู้สึกว่าก็เอาเรื่องอยู่นะ เอานี้ เอาเจ๊จะไปก็ไปก่อนเลยเจ๊ โอเคไม่ไป ใช่ไหมไปแล้วนะ โอ้มีความเร็วด้วยนะครับความเร็วของเอาเฮ้ยทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ยล่ะ เฮ้ย หุ่นแรงอะเนี่ย ชึบไม่เอายังไม่บันทึก โอ้ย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  <laughs> อ้าวทำไมมันหมุนควงอย่างเงี้ยอ้าวคว่ำ งามใส่ อะไรล่ะเนี่ยแล้วไปแบบคว่ำอย่างเงี้ยเหรอโอ้โอ้โอ้กระเด็นโอ้โอ้ตัวแตกออกมาเลย การว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยมอ้าวมีเรืออ๋อไอเรือเนี้ยคือต้องเติม Robux นะครับ ถ้าเราไม่เติมเราก็ต้องว่ายน้ำเอง ว่ายน้ำไปว่ายน้ำยอดเยี่ยมอะไรไม่รู้นะเพราะว่ามันก็ไม่มีให้กดอะไรเลย กดกระโดดก็กระโดดกระโดดแค่โผล่มาอันนี้คือกดเดินหน้าอย่างเดียว <laughs> โอเคแต่แบบสำหรับน่าจะแบบของเด็กใช่ไหม หรือยังไงแต่ที่แน่ๆครับ จะจำไม่ผิดนะไอ้แมปเนี้ยด่าน3มันนะมันจะเป็นเหมือนรถอะโอ้โหรถอะไรไม่รู้อย่างกับม้าเลยพยศได้ด้วยเอาโอ้เจ๊จะแซงเหรอโอ้เจ๊กระโดดกระโดด เจ๊กระโดดเหรอฮะ อะชึบอะชึบ เนี่ย อ้าวแล้วเจ๊มาเอารถมาจอดขวางปุ่มกดชาวบ้านเขาอีกนะ โอ้โหเอาไปเลยเจ๊ไปก่อนเลย เนี่ยทำไมบางคนก็ฟู่ไปเลยเนาะแต่ของเราเนี่ยพยศเป็นหมาเลยดูนะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยจะกระโดดทำไมอ่ะไม่เข้าใจดูดิดูดิเอา ไปไหนก็มั่วไปหมดเลย เนี่ยคนอื่นเขาก็ขับไปเฉยของเรานี่แม่งพยศเป็นหมาเลยไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะ อ๋อเนี่ยบังคับยากมากถอยหลังขึ้นไปเลยอะ อะไรก็ไม่รู้ดูนี่นะเขาไปกันโอ้สบายใจเลย โอ้ยบังคับไม่เป็น วิ่งเอาละกันนะ วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป คนอื่นเขาขับรถไป เพราะว่าดูทรงแล้วถ้าขับรถไปเองน่าจะล่วงนะครับไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยแหละมันจะดูนานไปขวาเดินขึ้นมาไหม ใช่ไหม รู้สึกด่านมี9ด่านใช่ไหมดูจากข้างบนนะแต่ไอ้ด่านเนี้ยน่าจะหินสุดแล้วมั้งหรือเปล่านะ โอ้โห ดูระยะทางน่าจะโอ้โห ไกลมาก ไกลเลยอ่ะ อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ กระโดดไป อันนี้มันเราไม่ได้กดกระโดดนะ คือมันกระโดดไปเองนะ คือเราเดินหน้าอย่างเดียว กดเดินหน้าอย่างเดียวมันก็กระโดดขึ้นไปเองนะ แต่ไม่มีใครขับรถผ่านเราได้เลยเนี่ยสักคนเนี่ยไม่เห็นมีเลยนะ หรือว่า เอาจริงๆก็กระโดดเหมือนกันอะ หรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใครขับรถมาได้นะ ถือว่าไวมากนะ แต่ว่ามันก็ยากมากนะ เพราะว่ารถมันบังคับยากมากอะ แต่เชื่อว่าในความรู้สึกนะ น่าจะกระโดดขึ้นมาเหมือนเราแบบนี้แหละ โอ้โห เอา อึ๊บ เออ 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 นี่เป็นเรื่องจริงนะ น่าจะจุกแล้วล่ะ กระโดดซะขนาดนี้ ไกลมาก โอ้ย จะถึงไหม ข้างบนนี่ ถึงไหม โอ้โห อีกไกลเลยอะ โอ้ย ยืนพักเหนื่อยก่อนแล้วกันนะ โอเค งั้น เพื่อการไม่เสียเวลาพี่ขอวาร์ปไปเลยนะ วาร์ปไปตรง map นี้ไปเลย เพราะว่าดูแล้วมันอีกไกลอ่ะ เดินอีกน่าจะเป็น 2-3 นาทีได้อ่ะ ชแวบก่อนชแวบ
แวบก่อนชเวบ
โอเค เราก็มาถึงแล้วนะ ต่อไปเอาอะไรนะ อ๋อ ขี่ อะไร จรวด ขี่จรวดเหรอ ว้าว เอาอีกแล้ว จะเจออะไรอีกกันเนี่ย จรวด จรวดแล่นเบาๆ เอ้ย ดูมันแรงขึ้นไหม ไม่แรง ไม่แรงนะครับ แล้วยังไงอะ ไปเรื่อยๆ แล้วกดบังคับไง กดไม่ได้ ยังไงอะ ลอยมา จะเลยแล้วนะ เอา เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวไงอะ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ กดคลิก คลิกทางขวามือ โอ้ โอ้ อ๋อ พอกดแล้วมันจะเหมือนหน่วงอะครับ จะเหมือนดีเลย์หน่อยอะ เอาไปไกลแล้วทีเนี้ย เอา งั้นกดคืนก่อน กดซ้ายคืนก่อน ซ้ายคืน ซ้ายคืน โอ้ ดีนะถึงท่าพอดี นี่ถ้าหักมุมซ้ายไปไหนอีกนะเนี่ย กระโดดแล้วล่ะ เซฟก่อนละ เราอะ โอเค อะไรอะ ขี่รถเข็นลูกขวาด เอาอีกแล้ว ไอ้รถนี่มันจะเป็นยังไงต่อเนี่ย มันจะพยศอีกไหม ไป ลุย ทำไมเราไม่เจอเพื่อนมั่งเลยเนี่ย ฮะ เพื่อนเราไม่มีเลยหรือไง คนเล่นตอนแรกวิ่งกันเกลียวกราวเลยนะ หรือว่าเขาถึงเส้นชัยกันหมดแล้ว อันนี้ก็ยังไงอ่ะ คือเร่งไม่ได้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือว่าไปตามรางเนี่ย อันนี้พี่ก็เหมือนดูตามกดแบบไม่ได้กดเพิ่มอะไรนะ เพราะเห็นรถมันวิ่งอยู่นะ ไม่อยากจะเสี่ยงนะไปเนี่ย เนิบๆอย่างนี้แหละ แต่ไม่ได้ไกลนะครับ ดูนะ ข้างหน้าก็ถึงแล้วนะ ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ถึงแล้วแป๊บเดียว ชึบ ไปละ โค้ง โค้งหักศอก จะล่วงไหมเนี่ย โอ้โห ถ้าล่วงนี่เหนื่อยเลยนะ เพราะมันช้ามากกว่าจะมาวิ่งมาถึงเนี่ย โอ้โห นี่ก็ม้วนสักกี่ชั้นเนี่ย เอาม้วนเข้าไป ม้วน อ้าว ยังไงล่ะเนี่ย ไปเร็ว ฟืด เร่งเครื่องไม่ได้ด้วยนะ เบาๆ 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 ใกล้ถึงแล้ว อย่ามาล่วงอะไรตอนนี้นะ ไป โค้ง โค้ง เสียวเลย โค้งอีกแล้ว เบาหน่อย ลูกพี่ เบาหน่อย เบาหน่อย ไป ใกล้ถึงแล้ว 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 นิดเดียว ใกล้ถึงแล้ว นิดเดียวนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ยาวเลยจ้ะ ยาวเลย แป๊บเดียวนะ โค้ง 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 ชึบ โอ้ย ล่วง ล่วง save ก่อน save ละ ลูกอมยักษ์ ลูกอมยักษ์ยังไงเนี่ย กระโดด โอ้โห ปลอดภัยเลยนะ เอาจริงๆ ตั้งแต่เล่นเกม obby มานะ ไม่ชอบการกระโดดเลย เกมเนี้ยบอกเลยว่าชอบมาก คือแบบ หลังจากวิ่งเหนื่อยอ่ะ อันเนี้ยรู้เลยเรากระโดดลุ้นเองดีกว่า แล้วมันไม่ได้ไกลนะ เห็นไหม หน่อยเดียวเองเห็นไหม อ่ะ โอเค นิดเดียว อันนี้ยังไง นี่แหละ ไอจุดไคลแม็กซ์ที่อยากให้มันนอนกิ้งสไลด์ไปนี่แหละมันถึงไว ถ้าวิ่งไปเองนะ โอ้โห อีกนานนะ โอเค สไลด์ไปเลย สไลด์ไปเรื่อยๆ อ่ะ โอเค ไวมาก save ละ save ขึ้นปีนไปบนสายรุ้ง อ้าว ขึ้นไป โอ้โห สูงนะเนี่ย ไปมา อย่าบอกนะว่าเอาแบบไกลแบบ ไอ้ด่านนั้นปะกี้นี้กะ ใช่ไหม ไกลไหม ไกลไหม ดูแล้ว ดูทรงแล้วไกลไหม อ้าว ฮึบ น่าจะไกลอยู่นะ ไกลมาก ไกล ไกลไหมเนี่ย โอ้ย ดูเมฆ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อ้าว ถึงแล้ว แล้วยังไง เซฟก่อน กระโดดลงไปในสายรุ้ง โอ้ กระโดดยังไง ดูมองก่อน ต้องหลบอะไรไหม ครับ ชึบ อ้าว แค่นี้เหรอ แล้วยังไงต่อ ต่อไป อ้าว ผ่านแล้ว โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ผ่านแล้วนะ เอาจริงๆนะ ในเกมนี้นะ ด่านที่3ยากสุดแล้ว โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีนะครับ